ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้า Google Form นะคะ ให้เลือกการตอบกลับนะคะ แล้วแคปหน้าจอการตอบกลับที่เป็นแผนภูมิทั้งหมดให้ครูค่ะ จากนั้นให้เลือกสร้าง Spreadsheet นะคะ เมื่อเลือกสร้าง Spreadsheet แล้วมันจะเด้งให้ขึ้นอีเมลนะคะ ก็ใส่อีเมลหรือเลือกอีเมลของเรา จากนั้นเลือกจุด 3 จุดนะคะ แล้วเราจะ Export เป็นไฟล์ Excel กดแชร์และส่งออกค่ะ จากนั้นเลือกบันทึกเป็น เลือกเป็น PDF นะคะ เมื่อเลือกเป็น PDF แล้วนะคะ จากนั้นมันจะเด้งหน้าเป็น PDF ให้เรานะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดด้านบนนะคะ ปุ่มดาวน์โหลดอยู่ด้านบนนะ จากนั้นให้มันโหลดลงเครื่อง แล้วเราก็จะเด้งกลับมาที่หน้าสร้าง Spreadsheet อีกครั้งหนึ่ง กดสร้าง Spreadsheet นะคะ ในระหว่างรอโหลดนะคะ เครื่องเราไม่มี Excel นะคะ เราจะทำการแคปหน้าจอที่เป็น Google Sheet แทนเนาะ ของครูมันเด้งกลับนะคะ เลือกอีเมลใหม่อีกครั้ง จะได้หน้า Spreadsheet แบบนี้ กดจุด 3 จุดเหมือนเดิม กดแชร์และส่งออกค่ะ จากนั้นเลือกบันทึกเป็น เลือก Excel กดตกลง มันจะได้หน้าเป็น Google Sheet เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้แคปหน้าจอ Google Sheet ทั้งหมดส่งครูแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ